สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบลร่วมจิตครับ วันนี้นะครับภารกิจของท่านนายกเทศมนตรีตำบลร่วมจิตครับอยู่กันที่หมู่หนึ่งตำบลร่วมจิตอำเภอท่าปลานะครับ ในการร่วมกับชลประทานจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เพื่อดูพื้นที่วางระบบท่อส่งน้ำนะครับ หมู่หนึ่งตำบลร่วมจิต เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างระบบกระจายน้ำอ่างห้วยน้ำรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริระยะที่สองนะครับ ซึ่งอยู่กับทั้งทีมงานของท่านนายกชุมพลร่วมสุข ท่านสจปรีชาพิมสาร สจเขตหนึ่งอำเภอท่าปลานะครับ และหัวหน้าชลประทานจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ คุณเมธีวุฒิเจริญนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับเรียนเชิญพบกับทีมงานที่จะวางท่อระบบประปาส่งน้ำให้กับพี่น้องชาวหมู่หนึ่งตำบลร่วมจิตเชิญรับชมกันเลยครับ
สวัสดีพี่น้องชาวร่วมจิต ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เชื่อว่าแต่ละหมู่เนี่ย น้ำผ่านแล้ว นะครับหมู่สามผ่านแล้วแต่เพียงแต่ว่าน้ำยังไม่มา ก็รอเฟสสองของ ชุมชน บ้านร่วมจิตนี้ก่อนนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย ไม่ใช่สำรวจนะเรามาทำเนี่ยนี่จะลงมือทำจริงละจะมาขุดจริงๆแล้วก็ต้องฝากพี่น้องชาวหมู่หนึ่งด้วยว่า หาก บ้านใดนะฮะบ้านท่านใดท่านใดเนี่ย ติดหรือเกะกะหรือขวางก็ต้องก็ต้องแจ้งว่า ต้องยกของออกละเพราะว่าเดี๋ยวผมจะส่งทีมตำรวจของเทศบาลมาเคลียร์พื้นที่กับร่วมกับอ่าชลประทานนะครับ ซึ่งวันนี้ ท่านหัวหน้าชลประทานท่านเมธีก็มามานะครับ อยากอยากจะสอบถามรายละเอียดจริงๆอ่ะอยากให้ท่าน ได้พูดคุยเรื่องรายละเอียดต่างๆนะฮะว่า ต่อแล้ว จริงๆประโยชน์มันเกิดขึ้นแน่นอนนะหมู่หนึ่งอ่ะต้องการมานาน ต้องการมาปิดประตูอ่าปิดถนนประท้วงกันมาก็เรื่องน้ำ นะครับ แล้วก็วันนี้ สิ่งที่ท่านต้องการ สิ่งที่ท่านหวังเนี่ยมาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วจริงๆความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเทียบกับ ที่ทำกินของท่านน่ะ ผมเชื่อว่ามันคล้ายกันท่อเดียวกันนะครับที่ทำกินของท่านเนี่ยอุดมสมบูรณ์หมดน้ำ บ่อเดี๋ยวนี้เลี้ยงปลาเลี้ยง ทุกอย่างท่านทำได้หมด แม้กระทั่ง เดี๋ยวนี้ท่านรื้อต้นสักออกหมดอ่ะ ท่านปลูก เมื่อก่อนเนี่ย ปีก่อนปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฮะก่อนที่ว่าเขาจะประกาศป่าสงวนน่ะรัฐ มาจ้างให้เราเนี่ย ไร่ละสามพันบาทปลูกสัก วันนี้เราไม่มีบทบาทแต่ เราต้องการสิ่งที่ต้องการที่นี่ก็คือที่ดินกับน้ำแต่วันนี้ชลประทานจังหวัดทำให้เรานะครับทำให้เรา เรื่องน้ำ แล้วก็ ผมเชื่อนะครับว่า ทั้งหมดหนึ่งพันสิบสามเจ้าเนี่ย ที่ต้องรู้ว่าน้ำมันน่ะ อุดมสมบูรณ์แค่ไหนที่ว่าชลประทานที่สามเนี่ยเขามาทำอ่ะ สมบูรณ์แค่ไหนแต่ว่าโครงการต่อจากที่ว่า ทางไป บ้านลุงเฟ้อแล้วไปบ้านลุงวานไปถึงจนบ้านภูฝางเนี่ย ยังไม่ได้นั่นน่ะใจเย็นครับ เดี๋ยวต้องสอบถามว่า ทางชลประทานจะดำเนินการอย่างไร ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วิธีครับสวัสดีครับ
ครับก็ก็เรียนอย่างนี้ครับว่าโครงการนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในปีนี้มันเกิดล่วงหน้ามาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ หกสิบห้า ตอนนั้นน่ะเราได้งบมาก้อนหนึ่งนะครับมาทำระยะที่หนึ่งจริงๆเราจะทำทั้งหมดนี่แหละให้ครบหมดเลยแต่เนื่องจากติดขัดเรื่องของงบประมาณนะครับช่วงนั้นเนี่ยเวลานั้นเราก็เลยตัดทอน เอาส่วนแรกก่อนก็คือส่วนที่เป็นระยะที่หนึ่งที่มาก็คือว่า ท่อหลักของอ่าอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำลีเนี่ยมาถึงใกล้จะถึงร่มเจ็ดละพอถึงปุ๊บเขาเลี้ยวไปเขาเลี้ยวไปทางอ่า
ว่าลัง
อ่าหันหลังนะครับแล้วก็ในส่วนตรงเนี้ยก็เหมือนเป็น ช่องว่าง ช่องว่างที่ระบบกระจายน้ำเนี่ยมาไม่ถึง ตัวแผนงานของโครงการก่อสร้างห้วยน้ำลีเองเนี่ยท่อส่งน้ำก็มาไม่ถึงอ้อมซ้ายอ้อมขวา
อืม
ครับท่านนายกเองก็ทราบข่าวนะครับแล้วก็ได้ประสานงานกับทางชลประทานเนี่ยให้นำเสนอนะครับขอความร่วมมือจากเรานำเสนอการแผนงานและโครงการในการรับทำระบบกระจายน้ำ ทั้งหมดในที่เป็นไข่ดาวที่ที่ที่ไม่ได้น้ำนะครับเพราะฉะนั้นในปีนั้นเราก็เลยทำแผนแล้วก็จะทำเรื่องของงบประมาณปัญหาอุปสรรคก็คือในช่วงนั้นเวลานั้นเนี่ยก็ติดขัดเรื่องงบประมาณนิดนึงหลังจาก ได้แค่ครึ่งหนึ่งเราก็ทำให้จนสำเร็จในระยะที่หนึ่งแล้วก็ระยะที่สองเนี่ยเราก็ใช้งบพัฒนาจังหวัดอันนี้ต้องขอขอบคุณท่าน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าทางจังหวัดนะฮะในการอนุเคราะห์ให้เรื่องของการสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำแผนงานโครงการในครั้งนี้นะครับ หลังจากเสร็จระยะที่สอง หนึ่งกับสองเนี่ยจะถูกรวมกันนะครับในส่วนที่เป็นบ่อพักก็ดีในส่วนที่ต่อไปยังระบบประปาก็ดีหรือต่อไปยังชุมชนเนี่ยทางพี่น้องเกษตรกรก็สามารถ เชื่อมระบบจากจุดจ่ายน้ำได้เลย ในส่วนที่ไปไม่ถึงทาง สำนักงานเทศบาลร่วมจิตก็อาจจะทำโครงการต่อเชื่อมออกไปกระจายให้พี่น้องเกษตรกรเอ่อให้พี่น้องผู้อยู่อาศัยใช้น้ำจากระบบของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย ในระยะสั้นเนี่ยก็คือแผนระยะหนึ่งระยะสองระยะยาวครับทางโครงการ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำลีเนี่ยจะโอนโครงการทั้งหมดให้กับโครงการชลประทานดิต เราก็จะมาต่อระบบในส่วนที่เหลือให้อีก นะครับเพราะฉะนั้นความคาดหวังของพี่น้อง ที่อยู่ในเขตหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามในโซนนี้ที่เป็นไข่ดาวรวมถึงพื้นที่อื่นๆที่ระบบยังไม่ถึงเนี่ยหลังจากที่ โครงการก่อสร้างนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีเนี่ย ถ่ายโอนภารกิจให้กับโครงการชลประทานอุตรดิตถ์แล้วเนี่ยเราก็จะจะทำแผนงานและงบประมาณเนี่ยต่อ เก็บแล้วก็ เติมเต็มให้กับพี่น้อง ทุกตำบลที่ได้รับประโยชน์แล้วก็เป็นผู้ที่ประสบเรื่องของอาการย้ายพื้นที่ที่อยู่อาศัยเข้ามาอยู่ในพื้นที่เหล่านี้นะครับซึ่งคาดหวังว่าในระยะอันใกล้นี้นะครับไม่เกินปี หกแปดเจ็ดศูนย์ เนี่ยเราก็คงจะได้เห็นโครงการทั้งหมดครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
ครับ ต้องขอบคุณทางชลประทานจังหวัดนะครับที่ว่า ให้ความสำคัญกับบ้านเรา บ้าน ในเขตเทศบาลตำบลร่วมจิตนะครับแล้วก็ไม่ใช่ ที่เดียวนะครับทั้งอำเภอแหละนะครับทั้งอำเภอเพราะว่าบ้านเราเนี่ยขาดแคลนน้ำมามีความต้องการ เมื่อก่อนเราคอยแต่น้ำฟ้านะครับคือน้ำฝน ปัจจุบันเนี่ย เรามีละ น้ำซึ่งบ้านเราเนี่ย ภูมิด้านภูมิศาสตร์พื้นที่มันไม่เหมือนกันบ้านเรายังเป็นเขา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็คือที่ราบเป็นส่วนน้อยนะครับ ก็ต้องทำระบบท่อเข้ามา แล้วก็ต้องฝากพี่น้องว่า อย่าเพิ่งตกใจนะครับเทศบาลนั้นไม่ได้นอนใจ ก็ประสานกับทางชลประทานจังหวัด แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่า เคยคุยกันแล้วนะครับว่าผมจะต่อท่อ ไอ้อย่างที่ว่าท่อ พี อี อะไรนะผมก็คงจะไม่กล่าวล่วงไปเพราะมัน มันยังไม่เห็นผลงานนะครับ ก็รอว่า ก็มันเกิดขึ้น ก็ดำเนินการตรงนี้นะครับแต่พี่น้องผมเชื่อครับว่าพี่น้องเนี่ย เคยคาดหวังกับผมเนี่ย ผมไม่ทำผิดหวังหรอกครับ ทำทำให้แน่นะครับแต่ว่า ท่อน้ำตรงเนี้ยบอกไม่ไม่ถึงบ้านหลังนั้นหลังนี้เนี่ยไม่ใช่ ถ้าหากเราต่อท่อประปาท่อเดิมมาปุ๊บเนี่ย ท่านจะใช้น้ำทุกหลังนะ เพียงแต่ว่า ใช้อย่างประหยัดไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมีมาตรการการบริหารจัดการก็คือว่า ต้องเก็บตังค์อย่างที่เคยบอกอะอาจจะสิบหน่วยหรือห้าหน่วยดูก่อนว่า ความการใช้เนี่ย มันเหมาะสมไหม ถามว่าสิบหน่วยเท่าไหร่อ่ะ อ่าหนึ่งหน่วยอ่ะลูกหนึ่งลูกบาทเนี่ยห้าถังสองร้อยลิตรนะ ท่านใช้มากขนาดไหนท่านลองวิเคราะห์ดูว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ย ใช้ได้ขนาดไหนเพราะฉะนั้นน่ะ ว่าต้องดูว่า ถ้าหาก เราเราเราจะคงไม่ใช้ลักษณะอาจจะเก็บก้าวหน้าแล้วแต่แล้วแต่หมู่บ้านนะครับแต่เพียงเทศบาลเนี่ยจะเสนอแนะแนะนำ ว่าการเก็บน้ำเนี่ยต้องเป็น ระบบก้าวหน้า บางบ้านเปิดท่อส่งเข้าสระเข้าอะไรอย่างเงี้ยบางบ้านใช้ตรงเนี้ยแต่ราคาเท่าเดิมเท่ากันเงี้ย มันก็ไม่ยุติธรรมอีกเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องการให้ว่าการใช้น้ำต้องเกิดประโยชน์ และประหยัด และมีประสิทธิภาพด้วยเพราะฉะนั้นน่ะอยากฝากนะครับว่า น้ำมาแล้วเนี่ย มันหมดได้ แต่ถ้าหากเรารู้จักใช้ รู้จักอ่า คือไงอ่ะผมเข้าใจอ่ะไม่ใช่ปล่อย เพื่อฟ้าหมดตามนั้นเนี่ยน้ำน้ำฟรีน้ำนั้นไม่เอา ต้องการคือเอาต้องการเรียกว่า ต้องใช้น้ำอย่างประหยัดแล้วก็มีคุ้มค่าที่สุดนะครับ ประโยชน์เกิดขึ้นพวกท่านแน่นอนแล้วก็ทุกคนเป็นบ้านเป็นพี่น้องท่าน เป็นรั้วท่านนะครับไม่ต้องไปหาตำรวจหรอกไม่ต้องไปจ้องกล้องวิดีโอหรอก ถ้าหากเรามีความเกื้อกูล อารีเกื้อเฟื้อต่อกันเนี่ยผมเชื่อนะครับว่า ต่างคนต่างดูแลกันเนี่ย ความอุดมสมบูรณ์มันเกิดขึ้นแล้วนั่นคือน้ำมาแล้วนะครับอยากฝากฝากและขอบคุณทางชลประทาน
ครับ
ขอบคุณผอ.เสนอด้วยขอบคุณทุกคนแล้วสจสจ
ปี
พิชา นะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเรียกแต่หนุ่ยหนุ่ยจำชื่อจริงไม่ได้นะครับเนาะ ทุกคนนะสจหนุ่ยด้วยนะครับครับขอบคุณ นั้นในโอกาสนี้นะครับหวังว่าต่อไปก็เทศบาลจิตคงจะ ได้ มีโอกาสได้รับใช้ ทางชลประทานนะครับเนาะ
ครับ ยินดีครับยินดีครับยินดีครับก็ก็เหมือนอย่างที่ท่านนายกได้กล่าวไว้ครับก็
ในโอกาสนี้ครับผมครับผมครับ
มีน้ำแล้วก็ต้องใช้อย่างประหยัดครับแล้วเราก็จะได้ใช้น้ำแบบยั่งยืนนะครับถ้าหากบางปีเราประสบเหตุการณ์ภาวะไฟแล้งอะไรต่างๆน้ำไม่เข้าอ่างเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้อง ขาดเรื่องการใช้น้ำอย่างอุดมสมบูรณ์นะครับก็ฝากไว้กับพี่น้องประชาชนชาวร่วมจิตแล้วก็ชาวอำเภอท่าปลาทั้งหมดครับ
ครับ ลงจิต ชาวอำเภอท่าปลาด้วยทั้งอำเภอทั้งเปิดทั้งอำเภอแหละเพราะว่า ทุกที่แหละเพราะว่า น้ำไม่ท่วมน่านน่ะ สิบยี่สิบครั้งนะ
น้ำมาละขมด
หมด <laughs> ใช่นะครับฝากฝากตรงนี้แหละครับผมครับสวัสดีครับ